ว่าผมจะโมโหไหม ไม่มีความจำเป็นที่ผมต้องโมโหเลยถูกไหมครับ นี่คือความมั่นใจจริงๆ คือ self-esteem มันเต็ม การรู้คุณค่าในตัวของตัวเองมันเต็มว่าเอาละผมมีปากกาตั้ง100กว่าอัน ผมมีโรงงานทำปากกา ผมเต็มแล้วในส่วนนี้ ผมจะต้องนั่นทำไมแต่ถ้าอันนี้คือปากกาอันเดียวในชีวิตของผมที่ผมมีอยู่ แล้วผมถูกขโมยไป คุณคิดว่าผมจะพอใจไหม ใช่ไหมฮะ ผมจะไม่พอใจและผมจะแสดงออกด้วยวิธีการ2แบบ คือ1ถ้าไม่รุกไปข้างหน้าด้วยความก้าวร้าว ก็ต้องถอยกลับด้วยการถดถอย ถูกไหมครับ ผมอาจจะโมโห ผมอาจจะสาปแช่ง ผมอาจจะด่าหยาบๆคายๆ ผมอาจจะชวนทะเลาะไปทั่ว ผมอาจจะอาละวาดก็ได้ หรือผมอาจจะร้องไห้ เสียใจ เศร้า น้อยใจ ดูซิปากกาอันเดียวในชีวิต เธอก็มาขโมยไป จะสังเกตได้ว่าไม่ว่าจะเป็นการบุกไปข้างหน้าหรือการถอยไปข้างหลังเนี่ยมันแสดงออกได้ถึงการ ไม่เต็มครับเขาเรียกว่าจิตวิญญาณมันไม่เต็ม ความรู้สึกรู้คุณค่ามันไม่เต็ม นะครับ การทำสคริปต์ในการบำบัดเชิงบุคลิกภาพครับ หลังจากทำกันมา 3-4 ปีค้นพบว่าวนไปวนมาอยู่เรื่องนี้ นะครับ ก้าวร้าวเกินไปก็เรื่องนี้ แบบหงอยเกินไปเป็นพวก loser เกินไปก็เรื่องนี้ คือมันรู้สึกไม่เต็ม แต่เขาจะไม่เต็มเรื่องอะไรล่ะ ส่วนใหญ่ ถ้าไม่มีปมอะไรอย่างเช่นมันจะมี1ปมเกี่ยวกับพ่อแม่นะครับ พ่อแม่เลี้ยงมาไม่รู้เลี้ยงกันมาอีท่าไหน อาจจะแบบบางคนผมเคยเจอครับ ได้เจอหน้าแม่ตัวเองครั้งแรกเมื่ออายุ20กว่า เพราะฉะนั้นคุณอย่าถามหาเขาเลยว่าในความรู้สึกที่เขามีต่อแม่เขาเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเป็นส่วนเกิน กับแม่เขาอยู่อะไรอย่างเงี้ย คือ1มีปมเรื่องพ่อแม่2ปมเรื่องครอบครัว3บางทีมีปมเรื่อง วัยดีดสภาวะในวัยดีดอย่างเช่นบางคนยากจนมาก ในวัยเด็กแล้วก็ เด็กคนอื่นในวัยเด็กเขามีของเล่นมีอะไรกันแต่ตัวเองไม่มีมันก็ฝังใจเป็นความรู้สึก กดดันเอาไว้พอโตขึ้นมาเลยกลายเป็นบุคลิกภาพขี้อวด ขี้โอขึ้นมา เพราะว่ามันมีไอ้ความรู้สึกไม่มั่นใจในฐานะ ทางสังคมของตัวเอง มันซ่อนมันเป็นวาระที่ซ่อนอยู่ในใจเขาลึกๆหรืออย่างบางคนมีปัญหาเกี่ยวกับบุคลิกภาพทางเพศนะครับมีความเบี่ยงเบนทางเพศ อาจจะไม่ได้รับการยอมรับหรืออาจจะก็เรียกว่าตระหนักได้อยู่ตลอดว่าตัวเองผิดปกตินะครับไม่เหมือนคนอื่นไม่ได้รับการยอมรับจากสังคมเพราะฉะนั้นพวกนี้จะซ่อนวาระของถ้าไม่เป็นความก้าวร้าวก็เป็นความถดถอยเอาไว้ในตัวเองตลอดเวลา เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำไอ้สคริปต์บำบัดใครสักคนหนึ่งนะครับถ้าเป็นในส่วนของ ไอ้บุคลิกภาพอะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความก้าวร้าวความขี้ขลาดอะไรก็ดีอะครับ ถ้าต้องการขุดให้ถึงรากถึงโคนจริงๆอะครับผมแนะนำคุณได้เลยว่า จงบุกเข้าไปหาความรู้สึกตรงนี้ของเขาให้ถึงนะครับ self-esteem